ไป โอ้โห บูมบัมซัมเบ้อะ
โอ้โห
เต็มปาก โอเคครับผมครับวันนี้อยู่กับ X FEN นะครับ อันนี้จะมาทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับอันนี้เออ อืม ไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการล้างกุ้งก่อน เนี่ยดูใกล้ๆเลย เห็นไหมล้างกุ้งล้างกุ้ง แต่น้ำพวกน้ำคาวๆเนี่ยกิน น้ำคาวๆให้มันออกไป เออ ล้างน้ำคาวให้มันออกไปนะ คัดเลย โอเคต่อไปเราจะทำการนี่ข้างในเนี่ยเห็นมันจะมีขี้กุ้งอยู่ เนี่ยเราต้องผ่าออกนะ เนี่ย มันจะเมาได้ถ้าแบบคนแพ้กุ้งอาจจะเมาได้นะ ก็ต้องเอาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เออ อันนี้อาจจะนานนิดนึงนะเรารอไปดูตอนเสร็จเลยดีกว่า
A few moments later.
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่โซดา เนี่ยพวกนี้มันจะฆ่าเชื้อเห็นปะมันฟองๆมันจะซ่าฆ่าเชื้อ เออ เนี่ย
เฮ้ยลืมน้ำแข็ง
นี่ต่อไปเราจะใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งไว้นี่ให้เนื้อมันแบบ เด้งๆหน่อย โอเคขั้นตอนนี้ก็จะแช่ประมาณ ห้าถึงสิบนาทีนะเพื่อนี่ เอาไว้อย่างนี้ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าขั้นแรกเราจะเอาพริกลงไปตำนะเอามา โอเค เราตำก่อนเลยอย่างแรก
เตาโหดจัด
เสียงดังวะ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ตำก่อนนะ มาตำกันนี่ ไปใกล้เลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตำให้ละเอียดเลยนะ
แช่น้ำปลา
โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูก่อนนะ นี่
โอ้ยเฮียน่ากินจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก นี่
เดี๋ยวเยิ้ม
ลองชิมตัวแรกก่อนเลย
แบบเหมือนเดิม
นี่นะ น้ำจิ้มนี้ ดู
เนี่ย รูดรูด
ลืมๆ
ดังกึ๊บอ่ะก็ดังกึ๊บอ่ะเฮีย
รสชาติเป็นไงครับ
สำลักพริก
<laughs>
มามามา
โคตรอร่อยอ่ะ
เราต้องลองน้ำจิ้มนี้ด้วย
ลองชิมดู
ลองน้ำจิ้มนี้ครับน้ำจิ้มทำเอง
เนี่ย ตัวใหญ่นะ ตัวยังใหญ่อะ
โอ้ยเฮีย
ต่อไปน้ำจิ้มนี้เลย น้ำจิ้มนี้ ชิม
อืม
โคตรอร่อย
ซาซิมิจัดเฮีย หน้ามันเหมือนหน้าเป็นงั้นอ่ะ
หืมเหงื่อออกเหงื่อออกร้อนร้อน
เนื้อแม่งโคตรเด้งอ่ะบอกแค่นั้นอ่ะ
รออะไร
แต่อากาศร้อนจริง
นี่ครับซีฟู้ด
ยังไม่เมษาเนี่ยถ่ายคลิปอ่ะ
ดูครับ ซีฟู้ด
อร่อยไหมอร่อยดูเอาในวงแรกจะหมดแล้วอ่ะ
หืม
อร่อยจริง
สุดๆอะ
นี่
ยิ่งกว่าอาหารภัตตาคารอ่ะ อ้าวกุ้งร่วง
ไม่มีทิ้งไหมอ่ะ
อือหือ
กุ้งร่วง
อือหือ
กุ้งไหลกุ้งไหล
แค่นั้นแหละ อืมน้ำก่อน
แต่ซีฟู้ดอร่อยอ่ะอันนี้ก็อร่อย
อร่อยจริง
ซีฟู้ดอ่ะ นั่งเข้ากันจะ
โอ้โห
เค็มๆนัวๆดูครับ
ดู สีโคตรแดง
อื้อหือ
โคตรอร่อย
อืมดูดดังพูดพูดเลยไอ้เหี้ย
เป็นไง
เนื้อหลุดหลุดง่ายจัด
ลองถามมันนี้ดูว่าอร่อยไหมลองกินเนี้ย
โคตรเด้ง
อือหืออืม
เป็นไง
<laughs>
โคตร อ่ะครับ
หืม
อืม
ลองลองดู วันนี้ชิมว่าเป็นไง
นี่ครับ ตัวใหญ่เลยเด้งๆอ่ะลองน้ำจิ้มทำเองครับ อือหือ อื้อหือ
อืม
อืม
ดูดนี่พูดพูดเลยอ่ะ
เรื่อง
เนื้อหลุดอ่ะ
อยากกินแบบบึ้มบัมซัมเบ้
โอ้ยโอ้
อย่า
เฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ให้เพื่อนอย่าให้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้ย
ผมกิน
โอ้ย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 
มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
นี่ คนเดิมคนเดิม บึ้มบัมซัมเบ้
part ที่แล้วโดนหมูกรอบยัดปากครับ
ขอน้ำจิ้มนี้นะเพื่อน
part นี้โดนกุ้ง
นี่นี่ดูดูดู เพื่อนผมบึ้มบัมซัมเบ้อยู่แล้ว เพื่อนผมไม่ยอมอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ย
ไป โอ้โห บูมบัมซัมเบ้อะ
โอ้โห
เต็มปากเต็มคำ โอ้คนนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เฮ้ย
คนนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เฮ้ย เอากูจัดเองเลยมาดิ สามตัวครับ
ไป บูมบัมซัมเบ้
อืม
จับไงให้อยู่อ่ะ
ช่องนี้มันจะกินน้อยๆไม่ได้เว้ย
โหกูต้องอ้าปากใหญ่
ดูดู
สามตัวครับสามตัวซีฟู้ดล้วน ดูครับดูครับสามตัว
ยิบล่ำ อือหือ เป็นอะไร
อร่อย
หลับพริกไอ้เหี้ย
ผมจัดบ้างนะสองตัวพอ
ไอ้สัส
ไม่ได้ครับไม่ได้สามตัวครับ
อ่ะกูไม่ยอม นี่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  โอ้ ดู สามตัวบึ้มบึ้ม
คนหนัว
อื
โอ้ย
ม
อือหือ
อย่าให้มีไออย่าให้ไอเลย ขนาดนี้ละดังกึบกึบแล้ว
โคตรบึ้มบั่มซัมเบ้
สุดๆอ่ะ น้ำตาไหลอ่ะ
อือหือ อร่อยจัด
สี่ตัวเอาไงวัยรุ่น
แล้วก็ กินทีละตัวดีกว่า
ให้เจ้าของกินสองเรากินคนละหนึ่งพอ
โอเค
เจ้าของเขาทำเขาจะได้ต้องกินเยอะ
เจ้าของกินสอง
ฮะ
สองตัวรวด
ๆ <laughs> ทำไมทำหน้าแปลกๆวะ
ได้
อ่าเราคนละตัวมิก ดูครับดูครับ
ของเจ้าของก็เกรดพรีเมียมหน่อย
อื
อือหือ
ม
ไม่มีไอ
<laughs> ทำไมทำหน้าแปลกๆวะ อร่อยเกิน
อร่อยเกิน
นี่ครับตัวใหญ่อะตัวท้ายปิดท้าย อืม
อื้อหือ
โอเคอันนี้ครับโอ้โหอร่อยจัดอร่อยจริงนะนี่
แป๊บเดียวหมด
หมดแล้วเนี่ย
เอาไหลแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
กี่นาทีเองทำตั้งนาน ขอน้ำหน่อย
ทำตั้งนานกินสองนาที กินแบบ
อร่อยจัด
อิ่มจัด ตอนเนี้ยอร่อยเกินหมดเลย เจอกันคลิปหน้าต่อไปอยากให้กินอะไร เมนได้